นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ ขอนำเสนอในหัวข้อ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตข้า ทุกท่านในที่นี้คะ ท่านใดที่มีความเชื่อว่า โชคชะตานั้นเป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตมาให้แก่เรา พิมพ์หมายเลขหนึ่งมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่มีความเชื่อว่า โชคชะตาฟ้าลิขิตนั้นเป็นเรื่องรอง ตัวเราเองต่างหากที่เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง ให้ทุกท่านพิมพ์สองมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ ถ้าทุกท่านเข้าใจและเรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูดมาบ้างแล้ว ทุกท่านจะทราบดีว่า โชคชะตานั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เราสามารถเป็นคนที่กำหนดโชคชะตาของตัวเราได้ เราสามารถเอาชนะความโชคดี และอยู่เหนือดวงนั้นได้ เราสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง และสร้างความโชคดีเหนือดวงได้อย่างแท้จริง โลกใบนี้เป็นของคนที่มีความสุข คนที่มีอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้สึกดีกับตัวเอง เราต้องเรียนรู้ถึงพลังวิเศษที่เป็นอัจฉริยะที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณเอง คุณต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองให้ได้ การควบคุมอารมณ์นั้น สามารถควบคุมให้อยู่ในระดับที่สูงและเป็นบวกเสมอ คุณเคยสังเกตบุคคลที่เป็นคนสำเร็จระดับประเทศ ระดับโลกบ้างไหมคะ บุคคลเหล่านั้นเขาแสดงอารมณ์ที่ดีออกมาเสมอ ยิ้มแย้ม แจ่มใส พูดจาฉะฉาน ด้วยทัศนคติที่เป็นบวกเสมอ ไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นต้องเจอกับคำถาม คำสัมภาษณ์ต่างๆ ที่อาจจุดชนวนให้เกิดความโมโห แต่บุคคลเหล่านั้นยังสามารถควบคุม การพูด การตอบคำถาม การวางตัว และรักษาระดับอารมณ์ให้ดีเสมอ มีคำกล่าวที่ว่า โลกภายนอกเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับโลกภายในของคุณ สิ่งที่มองไม่เห็น ย่อมสร้างสิ่งที่มองเห็นเสมอ โลกภายในย่อมสร้างโลกภายนอกด้วยเช่นกัน เราไม่สามารถหยั่งรู้ฟ้าดินได้ ถ้าเราไม่สามารถหยั่งรู้จิตใจของเรา ถ้าคุณเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณก็แค่เดินออกห่าง หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอให้คุณยิ้มและใช้คำพูดที่โต้ตอบกันน้อยที่สุด พยายามรักษาอารมณ์ ใช้คำพูดที่เป็นเชิงบวก และให้สุภาพที่สุด เพราะเมื่อเราโฟกัสไปที่ไหน พลังงานจะไหลไปที่นั่น ถ้าคุณโกรธหรือโมโหมากๆ ก็จะมีแต่พลังงานแห่งความโกรธ ความโมโหเกิดขึ้นณที่นั้น เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณอารมณ์ดี สิ่งดีๆ ก็จะอยู่รอบตัวคุณ พลังงานต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็จะส่งผลให้เกิดสภาวะที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้คุณระลึกไว้ว่า เวลาของคุณนั้นมีค่า สุขภาพจิตของคุณสำคัญกว่าความรู้สึกของใครเสมอ ขอให้คุณรู้เท่าทันจิตของคุณ เมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูอีกบานหนึ่ง ย่อมเปิดรับคุณเสมอ คุณพร้อมหรือยัง ที่เปิดรับความโชคดีนั้น ที่คุณสามารถลิขิตมันได้ด้วยตัวคุณเอง การเกี่ยวคว้าความโชคดีนั้น เราสามารถทำได้ทันที คำว่าโชคดี ไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอน ความโชคดีนั้นเกิดจากการเตรียมตัวบวกกับโอกาสที่เข้ามา ถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดี อยู่เหนือดวง มาเหนือดวง หรือมาเหนือเมฆ ใจของคุณต้องนิ่งพอ เพราะมีลาภเสริมลาภ มียศเสริมยศ มีสุข มีทุกข์ มีสรรเสริญ และมีนินทา ถ้าใจคุณไม่นิ่งต่อสิ่งเหล่านั้น จิตของคุณจะตกลงทันที ขอจงระลึกไว้ว่า คนเราเกิดมาเพื่อมีความสุข และสนุกกับชีวิต สนุกกับสิ่งที่ทำ ความคิดบวก และความคิดลบ คือภาพลวงตาเช่นกัน ขอให้ใช้เวลานั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขตามหลักการของการมีชีวิตอยู่ มาถึงตอนนี้แล้ว ทุกท่านคิดว่าโชคชะตาของท่านนั้น หรือความโชคดีของท่านนั้น เกิดมาจากฟ้าลิขิต หรือว่าเกิดจากตัวคุณเองคะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามตอนนี้นะคะ และมาติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับคำนิยามของคำว่าโชคชะตา ลิขิตฟ้า หรือจะสู้ลิขิตข้า นิกกี้ Powerful Mind มีโอกาสได้ฟังสัมภาษณ์จากรายการหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้สัมภาษณ์นั้นได้สัมภาษณ์คุณทิมพิธา และมีคำถาม ถามคุณพิธาว่า ขอให้บอกนิยามของคำว่าโชคชะตาในแบบของคุณทิมพิธา คุณเชื่อโชคชะตาไหม ผู้สัมภาษณ์ถามคุณทิมพิธา ลองมาฟังคำตอบกันนะคะ ซึ่งนิกกี้ Powerful Mind รู้สึกประทับใจในคำตอบของคุณทิมพิธามากๆเลยนะคะ คุณทิมพิธาได้ตอบว่า โชคชะตาก็คือ preparation หรือการเตรียมพร้อม บวกกับ timing หรือเวลานะคะ โดยคุณทิมพิธาได้อธิบายว่า การเตรียมตัวรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ และเมื่อเวลาของเรามาถึง เราก็ได้เตรียมตัวที่จะรับมันไว้แล้ว ถ้าเวลามาถึงแต่ไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ โชคก็อาจไม่มาหาเรา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดคุณเตรียมตัวมาตลอด แต่ความอดทนไม่พอ รอเวลาที่จะมาถึง โชคที่เราคิดว่ามันควรที่จะมา มันก็ไม่มา มันควรมีทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน ทั้งการเตรียมพร้อมและเวลา การเตรียมตัวรับสิ่งที่เราฝันไว้ รวมถึงมีความอดทนนานมากพอที่จะรอให้มันเกิดขึ้นได้ ในทางกลับกันนั้น แน่นอน คนฟังหรือคนหลายๆคนอาจบอกว่า แล้วคนที่อยู่เฉยๆ ซื้อหวยไปทีหนึ่ง แล้วได้โชคชะตานั้น อย่างนั้นคงมีจริง แต่มันอาจไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณทิม โอกาสที่เกิดขึ้นอาจน้อย แต่ถ้ามีโอกาสที่เกิดขึ้นกับคุณทิม ก็คือ คุณทิมกล่าวว่า การเตรียมตัวเรียนหนังสือมาแบบนี้ ทำงานมาแบบนี้ ตั้งใจเรียนต่อ ลงทุนแบบนี้ เพื่อที่สักวันหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ดังที่หลายท่านได้รับทราบข้อมูลของคุณทิมพิธาแล้วนะคะว่า คุณทิมพิธานั้นเตรียมตัวพร้อม เพื่อที่จะเป็นนักการเมืองอาชีพ โดยการเรียนสาขาวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักการเมืองนะคะ และคุณทิมพิธายังกล่าวว่า คำว่าโชค มันก็ไม่ได้มีโทนที่เป็นบวกเสมอไป มันก็มีโทนที่เป็นลบเหมือนกัน ดังมีภาษาอังกฤษที่เรียกว่า dubious privilege หมายถึง สิทธิพิเศษที่ขุ่นหมองใจ คุณทิมยังได้กล่าวต่อไปว่า ถ้าในมุมมองก็ถือว่าเรามาไกลได้ขนาดนี้ ไม่ว่าในขยักที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ มันก็เป็นโอกาสที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีได้ แต่ถ้ามองในมุมกลับกัน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันไม่มีตัวเลือกอื่น นอกจากว่าล้มไปข้างหน้า หรือ forward ไปข้างหน้า หรือคุณจะล้มไปข้างหลัง เพราะคุณรู้สึกว่ามันปลอดภัยกับชีวิตของคุณ แต่ถ้าคุณ forward มันเจ็บปวดแน่นอน แต่ว่ามันได้ก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่ง อย่างน้อยชีวิตยังได้ไปต่อ อะไรเกิดขึ้นแล้วดีหมด ต้องปรับมุมมองให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าถ้า A ไม่เกิด B ก็ไม่เกิด และ C ก็ไม่เกิดขึ้น มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างมีเหตุและผลเสมอ การเต็มที่กับทุกเรื่อง แล้วเราต้องลองดู ทั้งๆที่รู้ว่ามันต้องเหนื่อย เจ็บปวด และทรมาน แต่ก็ลอง forward ดู ก้าวต่อไป ล้มไปข้างหน้าดู ลองดูสักครั้ง ย่อมดีกว่าการที่เราอยู่เฉยๆ และไม่ได้ทำอะไรแน่นอน นิกกี้ Powerful Mind รู้สึกชื่นชมกับคำตอบของคุณทิมพิธามากๆเลยนะคะ ที่ท่านนั้นเป็นบุคคลที่มีทัศนคติที่ดีมากๆ ต่อการทำงานทุกๆอย่าง และคุณก็เช่นกันนะคะ คุณสามารถทำได้แน่นอน เมื่อคุณเตรียมความพร้อมไว้เป็นอย่างดี ลิขิตฟ้าย่อมสู้ลิขิตข้าได้อยู่แล้ว มาถึงตอนนี้ทุกท่านมีความเห็นเป็นประการใด เห็นด้วยหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตข้า ถ้าเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยมาใต้คอมเมนต์นี้นะคะ สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ความโชคดีนั้นเกิดจากการเตรียมตัวให้พร้อมและรอรับโอกาสที่เข้ามาทุกขณะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความศรัทธาในสิ่งที่ทำ ฟ้าดินอยู่ข้างคุณแน่นอน การเตรียมตัวพร้อม บวกกับเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปได้แน่นอนด้วยตัวของคุณเอง มาถึงตอนท้ายนี้นะคะ Nikki Powerful Mind มี Affirmation สำหรับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านกล่าวพร้อมกัน สาม ครั้งนะคะ ฉันเป็นคนโชคดีและเตรียมพร้อมรับโอกาสที่เข้ามาเสมอ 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 Nikki Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่องนิกกี้ด้วยดีเสมอมา Have a powerful mind สวัสดีค่ะ